สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ณวัฒน์งานเข้าแล้ว ล่าสุดเจอตำรวจเรียก ด่วน ณวัฒน์งานเข้าแล้ว ล่าสุดตำรวจเรียกตัว เรียกว่าออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว ก็ยังไม่เลิกไลฟ์ดุเดือดจริงๆ สำหรับนายณวัฒน์อิสระไกรศีล พิธีกรชื่อดัง หลังจากที่เจ้าตัวออกมาร่ำไห้ว่าถูกคุณหมอไล่ออกจากโรงพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมง ก่อนที่เวลาต่อมานั้น มีคลิปเสียงปริศนาที่หลุดออกมาว่าเป็นเสียงสนทนาระหว่าง นายณวัฒน์และคุณหมอท่านหนึ่ง ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุด 24 กรกฎาคม 64 พันตำรวจเอก ชนะวรศิลป์ สุภพนารักษ์ ผู้กำกับการสน.มักกะสัน เปิดเผยถึงความคืบหน้า คดีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล สำนักงานเขตห้วยขวาง แจ้งดำเนินคดีกับผู้ถือลิขสิทธิ์ การจัดประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาคร 2021 กรณีกระทำลักษณะฝ่าฝืนประกาศกรุงเทพมหานครเรื่อง ให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง ตลอดเวลาที่ออกนอกเคหสถาน หรือสถานที่พำนัก ส่งผลให้มีผู้ติดโควิด -19 จากการประกวดดังกล่าวหลายรายว่า หลังได้รับแจ้งความพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำพยานในกองประกวด ในกลุ่มผู้เข้าประกวดที่ไม่มีการติดโควิดไปแล้วหลายปาก ส่วนคนที่ติดโควิด -19 ก็ยังไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องเรียกสอบปากคำในระยะนี้ เพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพนักงานสอบสวนด้วย และคดีนี้เป็นคดีที่อัตราโทษไม่ได้สูงมากนัก ก็คงต้องดูตามข้อเท็จจริงไปก่อน ส่วนกรณีนายณวัฒน์อิสระไกรศีลในฐานะผู้จัดการประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นั้น คงต้องรอให้หายขาดจากอาการป่วยโควิด -19 และให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น ก็คงต้องมีการเรียกสอบปากคำนายณวัฒน์เป็นลำดับต่อไป ผู้กำกับการสน.มักกะสันยังกล่าวด้วยว่า เข้าใจว่าขณะนี้เรื่องที่เกิดขึ้นกำลังเป็นกระแส แต่ตำรวจก็ต้องทำงานตามพยานหลักฐาน และคำนึงถึงความปลอดภัยเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ด้วย เพราะในช่วงเวลานี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อก็ยังคงสูงอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ